คือเดิมทีเนี่ยเห็นแบบนี้สุขภาพดีไหมคะ
ดี
ดีใช่ไหม แต่ความเป็นจริงแล้วคือมีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนค่ะ ก็คือประจำเดือนเนี่ยมักจะไม่มาประมาณ 2 เดือน 4 เดือน 5 เดือน
โอ้
แล้วทีนี้เนี่ยก็เลยได้มีโอกาสไปปรึกษากับคุณหมอเนี่ยค่ะ แล้วคุณหมอเขาก็เลยบอกว่าฮอร์โมนในผู้หญิงของเราเนี่ยมันมีน้อย มันจะเป็นฮอร์โมนผู้ชายเยอะกว่า แล้วมันจะทำให้ประจำเดือนของเราเนี่ยมาไม่ปกติ เขาก็เลยแนะนำให้เราว่าเราอ่ะต้องกินยาฮอร์โมนหรือว่ายาคุมนั่นแหละ แต่ทีเนี้ยพอเรากินไปกินมาเนี่ย มันเขาเรียกว่าเป็นปัญหาซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก คือถ้าเรากินยาคุมเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้มดลูกเรามันแห้งใช่ไหมนั่นแหละ มันก็เลยแบบ เหมือนจะดีแต่มันก็หนักไปกว่าเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นที่ได้มารู้จักพอลิติน ก็มาฟังคุณหมอมานั่งฟังแบบนี้แหละค่ะ แล้วคุณหมอเขาก็อธิบายในเรื่องของตัวพอลิตินตัวสีส้มก็คือตัวพอลินอน ก็เลยว่าเอ้ยลองกินดูที่แรกอ่ะกินไปแรกๆอะค่ะ มันยังไม่เห็นผลเพราะว่าตอนนั้นเราเพิ่งลองใหม่อะไรเงี้ยเราคิดว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรอกมั้งอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองไปถามกับพี่ที่เขาอยู่ที่นี่ก่อนนะคะเขาเลยแนะนำว่าให้น้องปาเนี่ยลองกินตัวพอลินอนสีส้มเนี่ยตอนเช้า2เม็ดแล้วก็ตอนเย็นอีก2เม็ดทานไปแบบนี้อยู่ได้2วัน ก็คือพอมาวันที่3อะไรเงี้ยประจำเดือนก็มาเลย พอมันมาเนี่ยมันไม่ได้มาแบบปกติอะค่ะ มันมาแบบเป็นสีไม่ปกติไม่ใช่สีแดงอะเป็นสีออกแบบสีน้ำตาลเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มาแบบหนักมากเยอะมากใช่มาแบบนั้น แล้วก็เลยเลือกที่จะทานพอลิดอนนะคะให้กับตัวเองมาตลอดตอนนี้ก็ประจำเดือนมาก็ปกติหมดแล้ว อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์โดยตรงค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับ